Yo what up สวัสดีครับทุกคนอีกไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ Team of the Season ก็จะประเดิมนะครับ ชุดแรกมาให้กับพวกเราได้ลุ้นในการเปิดการ์ด เปิดแพ็คดองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ ซึ่งจะปล่อยมาในชุดแรกจะใช้ชื่อว่าเป็น Team of the Season Live นะ เป็นการไลฟ์ที่อิงจากผลบอลจริงนะครับ ทุกคนก็มีการ บอกกติกามาแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเริ่มขึ้นเนี่ยตั้งแต่แมตช์ หลังจากวันที่ 19 เมษายนนะครับ ก็ อัพขั้นแรกเนี่ยนะครับผมก็คือ ทีมเนี่ยชนะ 2 นัดจาก 4 นัดนะครับในลีกนะครับผมแล้วก็ อัพอีกขั้นหนึ่งอัพอีกอย่างหนึ่งก็คือทีมสามารถทำประตูได้ 8 ประตูนะครับในอีก 4 แมตช์ถัดไปนะครับ ก็เอาง่ายๆคือไม่ได้อิงตาม ผลงานส่วนตัวของนักเตะนะ แต่ว่าอิงตามผลงานทีมเป็นหลักนะครับทุกคน ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้มาคุยกับใครกับช่องแชทเลยนะในเรื่องของว่าจะมีตัวไหนหลุดมาบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนที่ดูจะน่าสนใจบ้างนะครับตัวที่แบบว่าคุ้มค่าที่จะแบบดีใจเวลาเปิดได้นะครับผมก็ หรือว่าตัวไหนที่จะเป็นตัว common สุดๆ ที่ผมคิดว่าแบบไอ้ของดีที่มีทุกบ้านแน่ๆนะครับ ก็ ของดีของ rare น่าจะเป็นแถวบนนะทุกคนก็มีทั้งลูก้าโมดริชนะ ล่าสุดเพิ่งเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกไปด้วยนะรวมถึงบรูโน่เฟอร์นันด์ครับผม จอมทัพจากปีศาจแดงนะ อีกทั้งมีคายฮาวเวตนะครับผมจากอาร์เซนอลรวมถึงคูดุสนะคูดุสจากเวสต์แฮมนะครับผม อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือรูเบนลอฟตัสชีกนะ ไม่ใช่เขาว่าเขาเป็นเด็กเชลซีนะทุกคน แต่ผมมองว่าแบบว่า เฮ้ย ลอฟตัสชีกเป็นกองกลางที่ AI ค่อนข้างดีในเกมนะ เพราะว่าอย่างตัว Objective ที่เขาแจกในตอน Thunderstruck เนี่ย หลายๆ คนหลายๆ ทีมก็เอามาใช้กันถือว่าเป็นกองกลางสารพัดประโยชน์นะครับทุกคนแล้วก็ เด็กหงก็มีทางด้านของโดมินิกโซโบสไลส์นะครับผมที่น่าจะเป็นที่หมายตาของเด็กเด็กเด็กหงนะ รวมถึงแถวล่างเนี่ย แถวล่างที่ผมดูชื่อมาเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นของดีทุกมีที่มีทุกบ้านแน่ๆนะครับทุกคนก็ตรงนี้ที่โชว์มา stat ต่ำสุดเป็น 86 นะครับผมก็ ไม่แน่ใจว่าอัลเบอร์ของฮอฟเฟนไฮม์หญิงเนี่ยจะเป็น Objective หรือเปล่านะครับ ก็มีทั้ง โรบินสันเนี่ยผมว่ามาทุกใบทุกคนแน่ๆฮะเจเรมี่โดกูอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจครับ ถ้ามองผ่านๆดูเลยนี่คือไม่มีเชลซีเลยนะครับผมไม่มีทีมรักผมให้ลุ้นเลยแต่ก็ดีแล้วครับผมเชลซีชนะในลีกนี่ยังยากครับทุกวันนี้ แล้วก็มีเด็กไก่เด็กสเปอร์นะครับผมเป็นคริสเตียนโรเมโรนะกองหลัง hard man นะครับ โอเค ก็ โดยรวมผมมองว่าเอาจริงๆอ่ะจากทั้งหมดทั้งแผงเลยนะที่เข้ามามันมีตัวที่แบบ W จริงๆอ่ะผมพูดจริงๆนะ1 ใน 4อ่ะ ผมจะจากการสแกนสายตาแล้ว ทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับ ผมมองว่าแบบประมาณ 20 ใบอ่ะคือแบบว่า เข้าตาจริงๆก็ประมาณ 5 ใบที่แบบว่าแบบว่าอาจจะดีพอในการ ลงเล่นทีมของช่องแชทนะ คือถ้าเกิดคนเล่นมาตั้งแต่ day one หรือว่าเล่นมาสักพักแล้วเนี่ย หลายๆตัวนี่คือไม่ได้ถือว่าโอเวอร์จาก power curve มากนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายแบบ passion FC หรือว่าสายเรานักเตะใหม่ยังไงการทุกใบมันเล่นได้อยู่แล้วแหละ แล้วก็แบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ warm hug warm welcome สู่ ID ใหม่เลยอ่ะ ใครสร้าง ID ใหม่ตอนนี้มาเปิดการ์ดตอนนี้นี่คือแบบแป๊บแป๊บทีมคุณนี่คือแบบโอเคเลยครับทุกคน ก็นั่นแหละฮะ ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ดองแพ็คอะไรไปมากนะ ดองแค่รางวัล Division Rival แล้วก็ Objective นิดหน่อยครับผม ก็โดยส่วนตัวก็ดองจริงๆก็ประมาณอาทิตย์เดียวนะครับผม ซึ่งผมได้มีการพูดคุยกับช่องแชทบ้างเนี่ย บางคนก็ดองมาตั้งแต่ 2 อาทิตย์ก่อนหรือว่าอาทิตย์ก่อนเลยนะครับผมก็นั่นแหละ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีกับแพ็คดองของทุกคนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูในส่วนของ รางวัล futchamp ที่มาใหม่กันหน่อยดีไหม เพราะว่าได้ข่าวว่า EA ได้ปล่อยรางวัล futchamp นะครับผมเป็นรูปแบบใหม่นะ จะมีการแจกการ์ด Team of the Season ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดู rate รางวัลกันหน่อยว่าแต่ละอันนี้เป็นยังไงบ้างนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า rank 10 rank 9นี่เป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่ากี่ win ผมจำไม่ได้เหมือนกัน โอ้โห rank ต่ำสุดเลยได้เป็นTeam of the Season แต่ว่า rating max 90 นะครับทุกคน แล้วก็ rank 9ก็เหมือนกันครับผมได้เหมือนกับ rank 10 เลยนะ ต่อไปเป็น rank 8ครับผม rank 8จะได้เป็นอัน rate นะ การันตี max 90 ได้มา 2 ชุดนะครับ ส่วน rank 7นะครับผม rank 7ก็ได้ 2 ชุดเหมือนกัน rank 7 rank 8ถือว่าพอๆกันนะครับทุกคนต่อไปเป็นVI น่าจะเป็น 9 win ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 9 win นะ ถ้าได้ 9 win คุณจะได้เปิด Player Pick นะครับผม เอ๊ะ แต่ว่า rank นี้มีไหม ไม่มีก็โอเค คุณจะได้เปิด Player Pick แบบว่าไม่อั้น rate เนี่ย คุณต้องได้ 9 win เป็นอย่างต่ำนะ คุณจะได้ Player Pick แบบว่าไม่อั้น rate แต่เป็นการ์ดสีแดงนะครับทุกคน แล้วก็รวมถึง rank 11 win ครับที่ เป็น rank ส่วนใหญ่ที่ผมนั้นแบบว่า <laughs> ชอบแช่ตรงนี้แล้วก็นะครับ ทุกคนก็ จะได้เปิด Player Pick การ์ดแดงนะครับ ไม่อั้น rate ไม่การันตี rate คือไม่อั้นเลยอะ่ะ ก็ได้เปิด 2 ชุดนะครับผมแล้วก็ 85คูณ2มาด้วยนะครับ ปกติจะเป็น 85คูณ3ปะ แต่ว่าตอนนี้ลดเหลือคูณ2นะครับผมต่อไปเป็น 14 win ครับ 14 win จะมี2 Player Pick เหมือนกัน แต่รู้สึกจะเพิ่ม option หรือเปล่า เพิ่ม option มาโอเค 14 win เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนผ่านรางวัลละ ก็จะเป็น ให้เราได้มาเป็น one of four นะครับทุกคนเพิ่มโอกาสมากขึ้นมีให้2 pick แล้วก็ 85คูณ3นะครับ ต่อไปน่าจะเป็นรางวัล 10 16 win ผมคิดว่าจะเป็น 16 win นะ ได้2 player pick เหมือนกัน oh my god แล้วก็ได้แพ็คอ๋อ ได้แพ็คเป็น Team of the Season 3 Player นะทุกคนในการ์ดไลฟ์นะครับผม อ้าว แล้ว 14 win มีไหม 14 win ก็มี โอ้โห เอาว่า โอ้โห 11 ไป 14 นี่คือห่างกันเลยนะ ความแตกต่างในความรู้สึกผมเนี่ย 11 กับ 14 นี่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความเป็นความตายความดีความชอบนี่ถือว่าอยู่ห่างกันพอสมควรนะน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ sweaty มากๆสำหรับ11 แล้วก็ 14 win นะครับโอ้โหผมว่ารางวัลเนี่ย ถ้าเอาขั้นต่ำจริงๆก็ควรจะแบบ10 14 แต่ว่าผมว่า 14 มันน่าจะยากมากเลยใน week เนี่ยนะครับจะยากเข้าไปอีกอะปกติก็ยากสำหรับผมอยู่แล้วนะ ก็นั่นแหละ แล้วก็โอเค ผมมองว่า 14 กับ 16 นี่มันไม่ต่างกันเลยปะถ้าเกิดเราไม่นับพวกแพ็ค untrade นะครับทุกคน แพ็คถ้าเราไม่นับพวกแพ็ค tradable มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ต่อไปไปดู 18 win กันบ้าง 18 win ก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนเป็น one of five แต่ว่าไม่เพิ่มจำนวน pick มา แต่ว่าให้ choice เพิ่มมาอย่างละอัน one of five แล้วก็ 3 ใบเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็น 3 ใบที่ tradable ใช่ไหม tradable โอเค แล้วก็อันนี้รางวัล19 win กับ 20 win 10 win นะ ให้เป็น 3 player pick นะครับทุกคน รวมถึงการ์ดไลฟ์ที่เป็น tradable นะ เอาง่ายๆคือสายแบบว่าสายตึงสายเซียนเนี่ย <laughs> Elite Division Player เนี่ยยังไงก็น่าจะเป็น สัปดาห์ที่คุณได้ทำเงินแล้วแหละก็มันก็เหมาะสมสำหรับฝีมือที่แต่ละคนกลายมานะ โอเค ทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับรางวัลชุดใหม่นะสำหรับผมมองว่าเอาจริงๆก็อย่าไปซีเรียสกับรางวัลมากนะครับ ทุกคนมันก็เป็นแค่คิดว่าเป็นของแถมทุกคนก็ทำให้เต็มที่เล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกดีกว่า ผมมองว่าเรื่องรางวัลอย่าไปซีเรียสมันมาก เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีโหมด cup ที่แบบว่าผมคิดว่ามีนะ น่าจะมีโหมด cup ที่มันการันตีให้เราเปิดได้อยู่แล้วอะ แล้วก็รางวัลพวกนี้เอาจริงๆนะเอาจริงๆคือถ้าไม่ดวงดีจริง ๆอะ ก็คงได้ตัว top ยาก คุณก็ต้องดวงดีพอสมควรนะเผลอๆเนี่ยคุณแบบต่อให้คุณแบบจบ11 win แต่คุณดวงดีนะ เอาจริงเผลอๆคุณเปิดการ์ดแดงก็ได้ตัวที่แบบ top top แล้วอะเพราะว่าเรื่องของรางวัลมันไม่ได้เข้าขึ้นอยู่กับฝีมือไงฝีมือมันทำให้คุณแบบว่า เข้าถึงโอกาส ใช้คำว่าเข้าถึงโอกาสในการได้ของดี แต่ว่า มันไม่100%เสมอไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าการเล่นเกมเนี้ยคือบางครั้ง เราอย่าแบบเอาใจไป ผูกติดกับของรางวัลมากจนบางครั้งทำให้เราแบบบางทีเราแพ้อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกนอยแล้วก็จมนะให้ผมให้คิดว่าแบบเราทำเต็มที่ในรูปแบบของเราแล้วก็ให้เราพอใจอะไรเงี้ยในความรู้สึกของผมนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยแบบมองของรางวัลเป็นหลัก แล้วก็เครียดกับการเล่น ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะ W attitude เท่าไหร่ผมมองว่าแบบ เล่นให้สนุกให้เต็มที่ดีกว่า ของรางวัลเป็นแค่ของแถมอยู่แล้วแหละ แล้วก็ ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเอาเวลาไปแบบว่าพัฒนาฝีมือตัวเอง ปิดจุดอ่อนเพิ่มจุดแข็งอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะ W กว่านะ โดยส่วนตัวผมตอนนี้เนี่ยแพ็คที่ผมมีไว้ก็มีแค่ Elite นะครับผม Division Rival ที่ผมคิดว่าผมน่าจะเคลมพรุ่งนี้นะ ไว้เปิดลุ้นการ์ดกันแล้วก็ Objective ผมรู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีอะไรมาใหม่เลยปะผมดูอยู่นะครับผม เหมือนจะไม่มีอะไรมาใหม่เลยยกเว้น login ที่ก็ทุกคนก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ วันนี้ผมทำไปแล้วนะครับสำหรับรางวัล login นะ โดยรวมผมมีดองรางวัล Objective ไว้บ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะน่าจะมากระหน่ำเปิดกันแหละผมคิดว่าผมน่าจะได้เข้าร่วมบ้างแหละ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าผมจะได้เข้าร่วมไปอะไรกันบ้างนะครับ ทุกคนก็ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีนะ กับแพ็คที่ทุกคน save แพ็คที่ทุกคนดองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน stream ครับทุกคน see you later peace.